มาถึงคู่สามในวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือสถานฟ้านะครับเจเชียงใหม่น้ำเงินนะครับรถถังอีสานนะครับหนุ่มบางกะดี นี่สถานฟ้าได้เอ้ารถถังบุกบูใหญ่ ลุยปล้ำล็อกเอาเสียบไปสถานฟ้านะครับ มายังตีไม่ถนัดกรรมการแก่แยกน้ำเงินรถถังอีสานฝ่ายแดงสถานฟ้าลุย อ้าวสถานฟ้าสถานฟ้าแดงนะครับน้ำเงินรถถังต้องรถถังต้องลุย รถถังต้องลุยเอาสถานฟ้า มาสถานฟ้ารุ่นพี่รุ่นพี่เอ้าต่อยมานานเอ้ารถถังมาแล้วเอาไล่มาไล่แรงนะเอ้าไล่มาปลายยกเอาตีไปสถานฟ้าในเรื่องเก่าเรื่องเกมต้องยกให้แดงนะครับสถานฟ้ารถถังบุกเอ้ามาลีลาของสถานฟ้ายังยังยังเชื่อใจเอาขาก่อนรถถัง รถเอาสถานฟ้าขยับขยับมามีตีนหน้ามีหมัดหน้ารถถังเตะล่างมาทีนึง
อือหือนี่ครับแหมรูปเกมลุ้นอย่างเดียวครับน้ำเงินต้องออกอาวุธทีทีให้รุ่นพี่อย่างสถานฟ้ายุบให้ได้ครับ มาดูครับมาตอนนี้ถูกทรงครับถูกทรงว่าแต่สถานฟ้านี่แกก็แบบใจเย็นครับใจเย็น มาป้องกันตัวแล้วก็โต้คืนครับอือโอ้ยสายตัดลำตัวมาเอาตอนนี้อือหือดูโอ้โหไม่ตอนนี้มาศักดิ์ศรีรุ่นพี่ไว้ก่อนไว้ก่อนตอนนี้บูอย่างเดียวบูอย่างเดียวครับรถถังอีสาน
เวลายังเหลืออีกสองนาทีครึ่งนะครับยกนี้พยายามจะเบียดจะชนเหมือนเดิมนะครับรถถังอีสานเดินช้าไม่ได้ยืนคุยไม่ได้ต้องบดไปเรื่อยแบบนี้สถานฟ้าก็มีหมัดมีเข่านี่โอ้คอยสกัดโต้ขึ้นหนักๆเหมือนกันครับ
อ้าวเชิงสถานฟ้าแดง รถถังบูบู ดูคนละทรง อ้าว บุกอีก รถถังต้องลุยน้ำเงิน ลุยลุยต่อยแทงสถานฟ้ามาไล่แขนไล่แขน มาใช้ลูกเก๋าให้เป็นประโยชน์สถานฟ้าเอ้ารถถังตีมาสถานฟ้าเหน็บ ตีไปสถานฟ้า มา รุ่นเก๋ารุ่นเก๋าประสบการณ์เยอะ น้ำเงินรถถังลุยเอ้าขวาลูกนี้สวยต่อยหน้าไป ฮุกซ้ายตัดลำตัวต้องเล่นอย่างนี้ ให้รุ่นพี่โอ้โหลูกนี้สวยของสถานฟ้านะครับ รถถัง สถานฟ้ายังยังยังโต้สวยเอ้ารถถังเอ้าไม่ไม่ถอยแล้วสถานฟ้า ล็อกไล่แขนเอ้าเด้งมา รถถังบิดไป มาต่อยกันชัดเจนมันๆอย่างนี้นี่แหละครับ True4U มวยมันวันศุกร์กรรมการแกะแยก ลุยต่อลุยต่อ เอารถถังลุยต่อ ฐานฟ้าเต้าขวาสวยรถเอ้าฐานฟ้าลงดานมาขวาคืนไปรถถัง ฐานฟ้าอย่าหมดนะอย่าห้อยนะต่อยหน้าไม่ถึงตีไปรถถัง มาเขย่าเขย่าขวดก่อนริญญาด้วยรถถังเอาเขย่ามา
โอ้โหสุดๆเลยครับวันนี้
เรียกว่ายังมีฮึดครับเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับเอาเบียดเข้าไปรถถังอีสานเองก็จะประมาทไม่ได้โอ้โหสถานฟ้านี่มาหนักๆเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกพยายามฮึดอยู่ตลอดโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาละครับเสียงเชียร์ก็หึมเวทีอีกแล้วครับ
เอา ยกนี้เหลือยกเดียวแล้วของสถานฟ้าแดง น้ำเงินรถถังอีสานการไม่ตก การไม่ตกบูอีก รถถังไม่บูไม่ไม่บูไม่ได้ชื่อรถถังต้องบู มา พอบูแล้วเนี่ยทานฟ้าเข้าเข้าใน <laughs> เอา แม่การไม่ตกอืม เอาใส่เลย ใส่ไปสถานฟ้า แม่แต่ว่า รถถังล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แม่ลูกเฮลูกเฮลูกเฮฮาลูกเฮฮาเออเฮฮาเฮฮาดูคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินรถถังนะครับอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับเป็นฝ่ายชนะสถานฟ้าเจเชียงใหม่ครับ